เปิดแล้วเริ่มแล้ว
แล้วเราจะไป ไหนนะ
ไป Normandy เราเป็น road trip ของเราทริปแรก
ครั้งแรกเลย
ซึ่งตอนนี้กี่โมงแปดโมงยี่สิบเอ็ดเรานัดรับรถไว้เก้าโมง คนสวย
กิจกรรม
ตอนนี้ก็คืออยู่บนโบค่ะ ไป Orly Airport จริงๆ ตอนแรกเราตั้งใจจะนั่งบัสต่อรถไฟอะไรเงี้ย แต่
ดูลำบาก
อันนี้เอออันนี้น่าจะเร็วกว่าหนึ่งสองขนของได้ ก็เลยไปวิธีนี้ดีกว่า รถน่าจะยังไม่ติดมาก
ไม่แพงด้วย
แบบกลางๆ ใช่ใช่
ต่อ
ถูกกว่า ใช่ ถูกกว่าต่อ
แพงกว่า เพราะว่า
แพงกว่าทำไม
เราต้องลง metro ไงเพื่อน มันก็ต้องเสียเงินอยู่ดี
เขาบอกแพงกว่าเพราะเราไม่มี
ไม่แพง เพราะว่ามันก็ต้องลง metro อยู่ดี
ใช่ใช่นั่นแหละ นี่ให้เป็นความรู้ไหม ในการมาเที่ยวฝรั่งเศสใช่มีให้เลือกแบบดูดีๆ บางทีอะไอ้ราคาแบบถึงแม้ว่าแบบเหมือนคิดว่า bus กับ metro จะถูกอะแต่พอรวมๆกันแล้วอะบางทีอะแพงกว่านั่ง Bolt หรือว่าแบบไปต่างประเทศในแบบเชงเก้นอะนั่งเครื่องบินอาจจะถูกกว่า
นั่งรถไฟ
นั่งรถไฟ
มาถึงสนามบินแล้วค่ะกำลังจะมารับรถค่ะ มาดูกันค่ะว่าเราจะเราจะรอดไหม เราจะได้รถไหม
การคือรถรอรถยังไม่มีรถเลยตอนนี้
แล้วเขาถามเราว่า
Automatic ไหมขับเกียร์กับเกียร์กระปุกหรือเกียร์ออโต้ ถ้าขับเกียร์กระปุกคือเราต้องแบบไปเริ่มเรียนการเหยียบคันยก
แล้วเราเพิ่งย้ายเพิ่งเปลี่ยนในเว็บ ถ้าเขาถามนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้มั้ง
ใช่
ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นเรื่องสำคัญนะคะทุกคน
โอเคค่ะ
เอาจริงๆนะไม่ต้องมี international license ก็ได้เมื่อกี้เขาดูไม่ได้ดูเลยเขาดู unoriginal เลย
ระหว่างรอรถ เราก็แต่งหน้ารอไปเลย
รถรอนานมาก
มันไม่ใช่คอนซีลเลอร์แล้วว่าเพื่อน
ทาหน้าเป็นแบบว่า
foundation ก็เลยถามว่ามันคือ foundation หรอ
ได้รถแล้วแล้วเราก็ออกรถกันมาแล้วค่ะ เรากำลังจะไปจุดหมายปลายทางแรก เขากำหนดความเร็วที่เจ็ดสิบแต่ผมขับร้อย
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึง stop แรกแล้วนะคะ คือเรียกว่าชิเวอร์นี่อยู่ใน Normandy เหมือนกัน แล้วก็ เราก็แบบว่าขับรถมาประมาณหนึ่งชั่วโมง แถวนี้มันก็จะเป็น feel แบบ
เขาใหญ่
บ้านๆเออ feel เหมือนอยู่เขาใหญ่ก็แบบ
เขาใจ
แม่อะไรนะ
มีคาเฟ่คาเฟ่อะเยอะมาก
แม่ต้องอยู่
แต่ว่าต้องหาที่จอดข้างถนน
แล้วก็แบบ ใช่หาที่จอดเอง
เอ้ยก็ขึ้นไปหาแม่ดิจะได้เสียเบา
เนี่ยน่ารักมากคือแบบมันจะเป็นแบบ คือมันยังไม่ถึงจุดที่น่ารักที่สุดแต่มันจะมีความแบบมีกลิ่นอาย cottage cottage แบบมีความเป็น
อ๋อกลิ่น
cottage มากๆ น่ารัก ไปสั่ง
แล้วหนูอะ
เลือกได้นะคะ ไปเลยสั่ง
สบตาเท่านั้น
อร่อย
ๆตอนนี้เราอยู่ ที่ร้าน
ให้ช้อนตัวเองเลย
เป็นแบบ คาเฟ่เป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่อะไรอย่างงี้
มันคืออะไรอะยู
แล้วก็มากิน
อืม can we have a card
กินขนมเค้ก สองชิ้นแล้วก็ น้ำคนละแก้ว
เหรอ
จอยๆเป็นแบบ
ครับ
brunch ดูวิดีโอได้เลย
โอเคแม่งั้นแม่ทำงานไปก่อนนะ เจอกันแม่
เมื่อกี้เราก็กินขนมกันเสร็จแล้วนะทุกคน แล้วเราก็กำลังจะเดินไปสำรวจ
แล้ว รอบๆ เหมือนว่าคุณเนเน่ไปเห็นป้ายเมื่อตะกี้ว่าช่วงนี้เขามีเหมือนจัดแบบ flower ใช่สักอย่างแบบเพิ่งเริ่มเมื่อวาน
งานดอกไม้ แต่ว่าต้องเสียเงิน
แต่เราไม่เราไม่เสียเงิน
<laughs> เราต้องเข้าฟรีค่ะ
ใช่ เรามาเดินดูเมืองเล่นๆ แค่นี้ก็น่ารักแล้ว
ใช่
แสงสวยเวอร์
หนูอยากเห็น
ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินกลับไปที่รถอย่างยาวนานเพิ่งนึกได้ว่าต้องถ่าย จากการที่เราอ่านป้ายภาษาฝรั่งเศสเมื่อกี้ ก็เลยคิดว่าถ่ายไว้หน่อย ดีกว่า สองคนนั้นอยู่ข้างหลัง
เดินไกลอ่ะ
ข้างหลังไหนวะ เฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ยสองคนอะสองคนหาย
เอาจริงเราจอดรถไกลมากเลยทุกคนอย่าหามาจอดข้างทงข้างทางอย่างนี้นะ
คือไม่ใช่อะไรคือเราเลยออกมาใช่ แล้วทีนี้เราก็เลยจอดข้างถนนมันซะเลย แต่จริงๆอ่ะ ข้างในอ่ะ
มันมีที่จอด
มันมีที่จอด
แบบเป็นลานจอดรถเลยอ่ะให้จอดฟรีอ่ะหลายลานเลยด้วย
ใช่ เพราะฉะนั้นอ่ะ ถ้าใครมา กิฟเวอร์ชี่เหมือนอ่านอย่างนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่า นั่นแหละ ถ้าเอารถมาก็คือจอดข้างในได้เลย
เข้าไปวน
หาใช่มันมีที่จอดเยอะมากพอสมควร แล้วมันเป็นแบบทางตรงไปเรื่อยๆ คือแบบเป็นแบบ
ๆง่ายดายอ่ะ ไม่ลำบากอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่อย่าหาทำแบบพวกเรา
นี่เรากำลังออกจากที่แรกแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะไปอีกที่หนึ่งเออจำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่อว่าอะไร แต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าท่าเรือเยอะๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีอาหารทะเล เราก็จะไปแวะที่นั่นเผื่อที่จะแบบมีร้านไหนเปิดกินอาหารทะเลกัน
นี่นะคะเราอยู่ที่
แกเอออัดไปเลยอัดไปเลย
เมือง ออง อองเฟลอใช่ไหมชื่อว่าอองเฟลอก็คือเป็นแบบว่าเป็นเมืองที่อยู่ติดทะเล เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าแบบมันมีเรือเต็มเลยตรงนี้เป็นที่จอดเรือ ซึ่งตอนนี้เรามาเดินหาร้านอาหารเพราะอะไรเพราะปวดฉี่
หมายถึงว่ามันมีอะไร
เดี๋ยวหาหาร้านอาหารอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะไปฉี่ก่อน แล้วเดี๋ยวมาถ่ายต่อปวดฉี่มากไม่ไหวแล้วต้องฮึบ เออหอยจิ๋วมากเลยอะ
หรือว่าร้านนี้มันดี
เราตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหาของหวานกินกันต่อ
ตอนนี้ได้ไอติมมาแล้ว เป็นกวงๆข้างในด้วย
อืมทำไมเขาตักแค่น้อยจัง
แต่รสชาติดีนะ
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะ
รสชาติอร่อย
เก็บวิวบ้านเมือง แป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว จะไปโรงแรมละ
กับ ใช่ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปดูพระอาทิตย์ตก เดี๋ยวไม่ทันพระอาทิตย์ตกอีก
วันนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ มุ่งหน้าไปที่ที่พักของพวกเราแล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะ ไปดูพระอาทิตย์ตก แต่ว่าเดี๋ยวพามา room tour ก่อนเพราะว่าใหญ่มาก ต้องขึ้นบันไดด้วย นี่คือห้องที่หนึ่ง นี่คือบันได ซึมๆค่อยๆลง แล้วก็นี่คือทางเข้าของเรา นี่คือห้องกินข้าว เบดเบด คุณเนเน่อยู่ที่ครัว
กินน้ำก่อนหิวน้ำ
ชิมๆห้องครัว มีโต๊ะทำงาน แล้วก็มีห้อง มีห้องนี้ น่ารักอยู่ แล้วก็มีปีนบันได คุณปีนขึ้นไปสิ
อยู่ไอจะไม่มีทางนอนบนนี้เด็ดขาด ไอต้องฉี่ทุกคืนก่อนนอน
<laughs> เราจะตามคุณแอลขึ้นไป ดู เออ
อยู่เขาไอกระแทกอีกแล้วอ่ะ
น่านอนนะข้างในอ่ะ นี่ โอเค ตอนนี้ก็คือเราถึง ถึงที่ทะเลเอเทอร์ทัส ถ้าผมออกเสียงไม่ผิด ซึ่ง เมื่อกี้จอดรถ ค่อนข้าง เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปโชว์ที่จอดรถว่ามันเป็นยังไงโอ้ย ดู ออกแนวจะทุรักทุเรนิดหน่อย เพราะว่ามันไม่ใช่ทราย มันเป็นกรวด
มีท่าไหนที่เราสามารถทำได้เหมือนกันบ้าง ยกมือ ยกมือไปข้างไหน ยกตีน
ด้วย ออกกำลังกายตรงนี้เลย
ปั่นจักรยาน เฮ้ยแข็งแรงนะเว้ยตรงเนี้ยเพราะว่ามันนอน
เราจะถ่ายอะไร เจ็บตูด
มันต้องหงายหลังแน่
เรากำลังมาถ่ายรูปกันนะคะ อยู่ที่อยู่ที่ไหน อยู่ที่ทะเล ซึ่งคุณเนเน่กำลังเลือกมุมได้ดีเรียบร้อยแล้วปุ๊บกำลังจะแทนถ่ายปุ๊บ เป็นไงล่ะ เป็นคู่รักมือที่สามไปเรียบร้อย
ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปบนนั้น ตอกแตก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 ขึ้นไปตรงนู้น ในเน็ตบอกว่าเจ็ดนาที แต่ว่า ไม่รู้ว่าเราจะเดินเจ็ดนาทีไหม เพราะว่ากว่าจะ แวะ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 ถ่ายรูป จะเป็นยังไงแทนแทนแทนตอนนี้เป็นเบตรงนู้นก็ถ่ายถ่ายไลฟ์อยู่ ตรงนี้เราก็ไลฟ์อยู่ สุดยอด
โอเค เราก็คือ มายังไม่ถึงครึ่งทางเลยค่ะ แต่ว่า เริ่มจะ <laughs> เริ่มจะอุ้ยงาม เริ่มจะเหนื่อย เริ่มจะเหนื่อย แต่วิวดีมาก ไปต่อไม่สะดุด ห้ามสะดุดเพราะจะเจ็บ
ตอนนี้ เรา
เราอะ
ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้ว แต่ว่าไม่ใช่บนสุด เพราะว่าบนสุดคนเยอะเนเน่ขึ้นไปดูแล้วคนเยอะแล้วไม่มีที่นั่ง ก็เลยมานั่งตรงนี้ดีกว่า ก็สวยเหมือนกัน <laughs>
ทำไมเสียงดูเศร้า
แล้วก็มีคู่รักนั่งอยู่หน้าเราด้วย
อยากถ่าย time-lapse เลยอะ แต่จะตั้งยังไง อยู่แล้วอะ งามมาก โอเค
ลงไหม
ลงลง
เหมือนต้องถามก่อนทุกครั้ง
ถ้าไม่ลงจะได้หยุดไงมันเสียเวลา หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอเคโอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ร้าน เซอร์แมร์หรือเปล่า เรามากินอาหารทะเลค่ะ ที่ริมทะเลเลยแต่ว่าเรานั่งข้างในเพราะว่าเราหนาวมาก
มีอะไรบ้างคะ
มีอันนี้อะไร กุ้ง crevasse roast กุ้ง กุ้งแดง กุ้งชมพู
มี
มีหอยแมลงภู่แล้วก็เป็นซอส garlic มี fish and chips ที่เขาบอกว่าดีมากๆ แล้วก็คุณเบสกินเครปช็อกโกแลต
เย้
เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะคะ
เราเพิ่งไปกินข้าวเสร็จมาอิ่มมาก แล้วราคาก็ดีมาก แล้วก็กินเยอะมากตามรูปที่ขึ้นเลย ปั๊บปั๊บปั๊บนี่
โอเค
อ่ะลำบากกูละซึ่งเราเช็คบิลออกมาแค่ประมาณ
<laughs>
ห้าสิบเจ็ด ยูโรเอง ซึ่งถูกกว่ามื้อกลางวันมาก
ใช่ใช่ แต่ตอนเนี้ย
ถูกกว่าเยอะใช่
เรา ลากสังขารตัวเองในอากาศหนาวมาเพื่อจะมาดู เพราะว่าเขามีเหมือนแบบฉายหนังขึ้นไปตรงแบบหน้าผา เดี๋ยวพาไปดูเกื้อกำลังเดินไปอยู่ หนาวไม่หนาวดูเอา
ไม่ ก็ชิวๆนี่
ทำไมเบสมันไม่หนาวเลยเหรอ
ไม่หนาวอะไรเลย
เรากำลังจะเตรียมตัวออกไปดูพระอาทิตย์ขึ้น แล้วคือข้างนอกหนาวมาก ดูจากสภาพทุกคนได้พาม
นี่เราเอาตัวเองที่แบบสภาพเหมือนแบบ ยังไม่ตื่นดีออกมาเพื่อที่จะมารอดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่ว่าตอนเนี้ยพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นในอีก สิบเจ็ด นาที แล้วเราจะต้องเดินระยะทางประมาณโลกว่า เราก็ไม่รู้ว่าไอโลกว่าเนี้ยเราจะสามารถทำได้ใน สิบเจ็ด นาทีหรือเปล่า ไม่งั้นก็คือไปดูเฉยๆ แต่ว่าตอนแรก ตอนแรกอะเราเปลี่ยน เราเปลี่ยนเส้นทางเนอะตอนแรกเราจะไปเอเดอร์คัทอีกรอบ แต่ว่าแบบเออ มันต้องขับรถไปอะไรเงี้ย ก็เลยไปแถวบ้านแทน เดี๋ยวไปดูวิว เดี๋ยวไปดูวิว เราก็แบบว่า <coughs> กินขนมเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวแปะรูปขนมขึ้นมา ตึ้ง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 เพราะว่าเราลืมถ่าย มัวแต่จอยม่วนจอยกับขนมเกิน
ถ่ายต่อเร็ว
แล้วก็เราอะมาเจอแบบพิกัดเออแบบความน่ารัก
สวยมาก
ของเออ
แต่คือชุดพวกเราไม่ค่อยจะไหวแต่ว่าไม่แต่เขาเขาบอกว่าเขาใส่ชุดเจ้าหญิงแล้วสวย
มันก็สวย
ออโตโร่น่ารัก
เออ ก็ได้โอเค
โอเค
คือตอนเนี้ยถ่ายรูปแล้ว ไม่มีใครสนใจกลับบ้านละ
ก็ไม่ไม่ได้ติดอะไร sharing is
Caring.
sharing is
Caring. Caring is
sharing
Sharing is
caring
Caring is
ปรับแอร์ในนี้น่าจะปรับแบบฮีเตอร์ก็น่าจะ
ตอนนี้เราก็มาถึงคูเอ็นแล้วค่ะ คูเอ็นก็จะเป็นแบบนี่เฮ้ยนี่ก็น่ารัก คูเอ็นก็จะเป็นอีกเมืองเมืองหนึ่งใช่ไหมคะทุกคนที่แบบมีความเป็นแบบเมืองเมืองเก่าเป็นแบบอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบเป็นเมืองที่แบบว่าเรามาพักรถได้จากตรงเฟอร์กองมาคูเอ็นได้แล้วก็ค่อยกลับปารีสได้อะไรอย่างงี้ เดี๋ยวไปดูวิวกัน
มันมีโบสถ์นอเทอร์ดามแต่ว่ามันซ่อมอยู่ก็เลยไม่ได้เข้า แล้วก็เราก็เลยเดินตามหาตรงแบบเหมือนเป็นหอนาฬิกาอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ยังไม่เจอมาเจอเหมือนเป็นตลาด น่าจะเป็นตลาดแบบวันอาทิตย์อะไรเงี้ย มีทั้งของสด ผักผลไม้อาหาร แล้วก็แบบมีเสื้อผ้า ซึ่งตอนนี้คุณเนเน่กำลังดูของอยู่
C'est valable pour tous les autres, quelle que soit la région, même les Bretons, on peut aimer son territoire sans en faire.
วิดีโอ
Si tu me demandes, ça dit toi.
ไม่เรากินอาหารมาเหมือนกับว่า
ตั้ม
ตอนนี้เราอยู่ที่โฟเอ็นนะคะ แล้วเราก็มากินอาหารเป็นแบบแวะพักรถ แล้วก็อยู่ที่ร้านอะไร โซเลเซนเนมิว
ตึงตึงตึง
พอชั่นใหญ่มาก น่ากินทุกอัน
ราคาดีด้วย
ใช่
ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้ว แล้วก็กำลังจะมาเดินรอบๆเมืองค่ะ เพิ่งถ่ายวิดีโอไปทำตัวประหลาดประหลาด ในบ้านเขาอีกแล้ว
แต่ไม่เป็นไรเราเป็นนัก
เรา
เมืองแฮร์รี่พอตเตอร์
ท่องเที่ยว จริง น่ารักอะเหมือนเหมือนอยู่ในแบบ
น่ารักจัง
ผมน่ารัก
ครับ
แล้ววันนี้เรามา ตอนนี้เรามา
ตอนนี้เราจะถึงพรีมาร์คแล้ว
มันเป็นห้างใหญ่มากทุกคนแบบ หมายถึงว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกิน
มันอยู่ตรงหน้าแล้ว
ล็อกเกอร์
เนี่ยผมอยากได้ลิปมันเหมือนที่ผมใช้อ่ะ ให้มันแบบจุยอ่ะ
เซินเซิน
รีวิวชาเขียวสตาร์บัคหน่อยสิ
แย่มาก
ลองชิมให้เขาดู
มันจืด
เราทำหน้าตาให้เขาดู
มันจืดมากอะจืดจ่องอะชาเขียวที่ละลายน้ำมาแล้วสิบรอบอะ
เหมือนสาหร่ายวะ
มีกลิ่นสาหร่าย และรสชาติก็ไม่ดีด้วย ชาเขียวที่นี่แหละค่ะกินเลยจะดีกว่า
ราคาเท่าไหร่
หกจุดหนึ่งห้า
ไม่มีไม่มีเลนด้วย
ยูโร
หลังจากไปช้อปปิ้งมา เต็มไม้เต็มมือกันไปหมดเลย
คนถ่ายเต็มสุด
เหนื่อยมาก คนถ่ายเต็มสุดเอาให้คนทำให้คนถ่าย
คนถ่ายเต็มสุด อ่ะ
ไม่จริง
จริง
แต่เขาไม่จริง
ความเยเวทอยู่นี่เหรอ
เพราะว่า
ไม่อยู่ตั้งแต่แรกแล้ว
เอาของยัดเข้ารถ
นี่ไม่แค่เสื้อผ้าใช่ปะโอเคเฮียอะไรนิกเนี่ย
<laughs>
เนี่ยวางตรงนี้ได้อันหนึ่งมั้ง
มีแค่เสื้อผ้านะ เสียทรงได้ใช่ปะ
นี้เราต้องมาเติมน้ำมันคืนรถค่ะ
แต่ว่าเราจะเอาอะไรสรุป
แล้วก็ไม่รู้เพราะว่าดาบอกให้เติมอันที่ถูกที่สุด
คุณสรุปแล้วเราจะเอาอะไร
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าอันไหนถูกที่สุด
บีเจ็ดไม่ถูกเหรอวะ
อันนี้ถูกสุดคืออันไหนอะ
แบบปกติที่ไทย บี เจ็ด แม่งถูกมากเลย
แล้ว บี เจ็ดคือที่อะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
คุณต้องเติมอันไหน คำถาม
ไม่มันจะแก๊กออกมาเองอาดาบอกให้เอาแบบเต็มถัง
เราไม่เห็นออกเลยอะ
หรือจริงๆแล้วเราต้องไปขอข้างในก่อน
หรอ
แบบไปถามข้างในว่าเออ
กดได้ยัง
ไม่รู้อ่ะ
กดอะไรอ่ะ
นี่ไงเขาเติม อี หนึ่งศูนย์ กับ อี ห้า
เวละ
อี หนึ่งศูนย์ คืออันนี้
ใช่ ตอนนี้กำลังเติมน้ำมันแบบไม่รู้เรื่องรู้ราว
ไม่เหมือนที่ไทยเลยขอร้อง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันสี่สิบกว่าแล้วกูแล้วเพลงอ่ะ
มันต้องเติมเต็มมาเพื่อน หรือต้องไปดูที่เลขอันนั้น
เลขไม้มันต้องค่อยๆขยับคนอีกเยอะปะ
ไม่แต่ว่าเรา
ดับรถไปอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ
เราดับรถอยู่อ่ะ
โอเค ตอนนี้เราคืนรถเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรากำลังเรียกโบค่ะ กลับบ้านกัน ของเราเยอะมาก แล้วก็จะกลับบ้านกันแล้ว จบทริปนี้ โดยดีแต่ว่าเดี๋ยวจะไปจบที่บ้าน ถ้าไม่ลืม
<laughs> โอเค
เจอกัน
ตอนนี้ใกล้จะจบทริปแล้วล่ะค่ะ ได้แท็กซี่แล้วยืนรอน่าจะประมาณแบบ ยี่สิบนาทีเนาะ เกิน อาจจะเกิน ไม่แน่ใจ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึง โอเค ไม่ถึง
You need to have a belt.
ก็คือ เราได้ขึ้นแท็กซี่ เอ้ย เรียก Uber หรือ สักอย่างอะช่างมาเถอะ ตอนนี้สมองเริ่มไม่ค่อยได้ละ ก็คือกำลังจะกลับบ้าน น่าจะใช้เวลาประมาณ แล้วแต่สี่สิบนาทีอะไรเงี้ย รถน่าจะยังติดอยู่ เพราะว่านี่มันกี่โมงแล้ว
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง โอเค
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงบ้านกันแล้ว หลังจากที่เรียกโบมา ก็คลิปของเราก็จบลงตรงนี้ค่ะ เราชมคลิปหน้าของแก๊งเนบะ
เร็ว
บ๊ายบาย